งวดนี้ เลขเฉียดไปแต้มหนึ่งเนาะ ก็ไม่เป็นไรเฉียดไปแต้มหนึ่งก็งวดหน้าก็ยังมีอีกงวดหนึ่งซึ่งเป็นหวยสัญจร อยู่ที่จังหวัดสงขลา แล้วก็อาจารย์ก็จะนั่งสมาธิให้เต็มที่แล้วก็จะมอบให้ลูกศิษย์ไป อีกครั้งหนึ่ง
ไปอาจารย์มีความฝันมีอะไรไหมครับ
ก็หลังจากที่เลขออกไปเนาะ ก็ มันมีความฝัน ก็เหมือนกับว่าอาจารย์ได้ไปสถานที่แห่งหนึ่ง เป็นสถานที่ร่มเย็นมากตรงนั้น
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
วันนี้
ครับ
นึกว่าพระ
อาจารย์ก็จะมาไหว้ที่ต้นโพเงินล้าน
มีมีไปเช็คไหมไปเช็คมีไหม
ครับ หลังจากที่อาจารย์วุ่นๆนะครับไม่สบายด้วยก็ไม่ได้มาก่อนหวยออก
อืมมาเลยมา
ปกติอาจารย์จะมา เวลาหวยจะออกอาจารย์จะมาขอตรงนี้ด้วยใช่ไหมอาจารย์
จะใช่จะมาตรงนี้ทีนี้ก็
เด็ก
วันหวยออกก็ไม่ได้มาเพราะไม่สบาย แล้วก็คนเยอะทีนี้ก็ป่วย ป่วยก่อนหวยจะออก
ครับ
อืมแล้วก็ช่วงนี้รับแขกเยอะป่วยด้วยอาจารย์ก็ไม่มีเวลา แล้วก็วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเนาะ
ครับมาขอขมานะอาจารย์นะ
ก็มาขอก็มา
เอาพวงมาลัยเอา
อ่า
ดอกไม้
ดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็ของเส้นมา ไหว้ต้นโพเนาะ
ครับ
อ่า
เห็นว่าอาจารย์จะขอ เลข ไม่ใช่เลขรัฐบาลเป็นเลขแนวทางเนาะ จะจุดธูปอาจารย์
จุดธูปเฉยๆ
ครับจุด
ก็เตรียมธูปมาด้วยวันนี้ก็มาขอ ท่านแต่หวยลาวเมื่อคืนนี้ก็ รู้สึกว่าจะแตกกันไปเก้าศูนย์นะอาจารย์ให้เด่นศูนย์แปดศูนย์เก้าศูนย์เมื่อคืนลูกศิษย์หลายคนก็ได้ไป เมื่อคืน
เอ๊ะเมื่อเมื่อวาน
เรามาแก้หวยลาวแล้วเมื่อคืนแก้หวยลาวให้แล้ว
อื
แก้หวยลาวให้แล้วเมื่อคืน
ม เอ๊ะเมื่อวานผมถามไหมนะ
ไม่ได้ถาม
เนาะ
เมื่อวานไม่ได้ถาม
ตอนไลฟ์สดอ่ะไม่ได้ถามหรอ
ไม่ได้ถาม
ลืมไปเลย อืม
เนาะอาจารย์ก็จะมีการ ธูปเทียน อ่า แล้วก็จะจะจุดธูปเลยเนาะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
ครับ
ธูปที่อาจารย์นำมาก็จะเป็นธูปท้าวเวส ตัวนี้จะเป็นธูปหอมพิเศษ จะมีกลิ่นหอม ก็จะมีการจุดขอเนาะ
ครับ
เดี๋ยวหาอะไรตั้งก่อน
อืม
ไม่ ไม่ได้เอาดินใส่มันเต็ม เป็น บัง
ท่านรับรู้ ท่านรับรู้ว่าอาจารย์จะมาสถานที่ที่นี้จะเป็นการสื่อจิตกับอาจารย์ได้ ถ้าอาจารย์มาปุ๊บอาจารย์ก็จะมีการสื่อจิต ท่านก็จะรับรู้เลยว่าอาจารย์มาถึงที่นี่แล้ว แล้วก็อาจารย์ก็ขอว่าอาจารย์อาจารย์ขออธิษฐานจิตว่า อ่าขอให้ เลขธูปจุดรายวันหรือว่าจะเป็น ในเรื่องของ อ่า หวยลาววันจันทร์ก็ได้ให้ท่านเมตตา หรือแล้วแต่ลูกศิษย์ลูกหาจะไปเล่นแต่คิดว่าน่าจะมีเลขสี่ขึ้นมา ปรากฏให้เห็น แล้วก็เดี๋ยวอาจารย์ก็จะเล่าเนาะ
ครับผม
ในเรื่องของรัฐบาลไทยงวดนี้
จันนั่งก็ได้อ่ะเสร็จแล้วนะ
อ่าโอเค
นั่ง
ให้ลูกหลาน
ต้นโพเงินล้านนี่คู่บารมีอาจารย์คู่บารมีพร้อมกับอาจารย์เกิดมาเลยครับตัวนี้
ก็
ต้น
ต้นโพเนาะ
ครับ
ต้นโพเงินล้านคู่บารมีอาจารย์ก็เกิดมาพร้อมกัน แล้วก็สมัยตรงนี้ก็จะจะมีเหมือนกับว่าเป็นสระเก่าสระเก่าจะอยู่ตรงนี้ เงินตกนะ
สระเก่า
จะเป็นสระเก่า ที่อยู่ตรงนี้ก็จะมีโพนเก่าตรงนี้
อืม
แต่ก่อนอาจารย์ก็จะมีเซนส์เกี่ยวกับในเรื่องนี้ก็เคยมาขอพรขออะไรก็ได้ จากตรงนี้ไป ก็จะเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อีกที่หนึ่งที่อาจารย์ให้ความนับถือและก็ให้ความเคารพ ในในในอีกที่ในในในที่นี้เนาะ แล้วก็วันนี้ได้มีโอกาสได้มาขอพรแล้วก็มาขอขมาเพราะว่าช่วงนั้นอาจารย์ป่วย ป่วย อาอาจารย์ป่วย ซึ่ง ไม่ได้มาขอพรท่าน อืม ซึ่งป่วยไม่ได้มาขอพรท่าน
อืม
แล้วก็งวดนี้ เลขเฉียดไปแต้มหนึ่งเนาะ ก็ไม่เป็นไรเฉียดไปแต้มหนึ่งก็งวดหน้าก็ยังมีอีกงวดหนึ่งซึ่งเป็นหวยสัญจร อยู่ที่จังหวัดสงขลา แล้วก็อาจารย์ก็จะนั่งสมาธิให้เต็มที่แล้วก็จะมอบให้ลูกศิษย์ไป อีกครั้งหนึ่ง ก็มีลูกศิษย์คนไหนที่สงสัยอาจารย์
หลังจากเลขออกเมื่อคืนผ่านไปอาจารย์มีความฝันมีอะไรไหมครับ
ก็หลังจากที่เลขออกไปเนาะ ก็ มันมีความฝัน ก็เหมือนกับว่าอาจารย์ได้ไปสถานที่แห่งหนึ่ง เป็นสถานที่ร่มเย็นมากตรงนั้น แล้วก็เงียบสงบเหมือนกับกลิ่นดอกไม้หอมหอมมากตรงนั้น กลิ่นดอกไม้จะหอมมาก อืม กลิ่นดอกไม้จะหอม แล้วก็เหมือนกับว่ามีคนพาไปดูไปดูว่ามันเป็นบ้าน บ้านใครไม่รู้เป็นบ้านหมู่บ้านเล็กๆตรงนั้น ก็ไปก็เหมือนกับว่าบ้านนั้นก็อยู่กันแบบเงียบสงบ อาจารย์ก็เลยมันก็จำได้แค่นี้แต่ว่าไม่ไม่มีอะไร ที่เกี่ยวกับตัวเลข แต่ได้ไปสถานที่แห่งหนึ่ง วันนี้อาจารย์คิดว่า สำหรับลูกศิษย์ที่รอเรื่องเกี่ยวกับตัวเลข อาจารย์จะปล่อยให้ แต่ไม่กำหนดว่าจะปล่อยให้วันไหน แต่ถ้าอาจารย์จะปล่อยให้อาจารย์จะกระซิบบอก คือบอกว่าได้แล้วนะมาเอาหวยกับอาจารย์ คือจะให้แบบเงียบๆวันนี้จะไม่มีว่านัดปล่อยวันที่แปดวันที่เก้าวันที่สิบ
ครับ
ถ้าอาจารย์พร้อมมาไหนอาจารย์ก็จะโทรบอกยูทูบเบอร์หรือว่า ลูกศิษย์ที่มาหาอาจารย์ ถ้าใครที่มาหาอาจารย์อาจารย์ก็จะเขียนให้ในมือหรือว่าเขียนให้ ในหน้าผากเหมือนเดิม ก็จะเป็นการเขียนแต่การเขียนของอาจารย์นี่ก็จะเป็นการเขียนเหมือนกับว่าเราลงให้โชคให้ลาภ โชคลาภวาสนาให้แต่ลูกศิษย์ลูกหาทุกคน
คือการปล่อยดังแล้วมันจะ มันจะไม่ออกไหมอาจารย์มัน
ใช่ใช่ก็ดังแล้วมันก็จะเหมือนกับว่าเลขมันจะหลุดเหมือนงวดเมื่อกี้นะอาจารย์ให้สี่สองใช่ไหม
ครับ
มันหลุดไปแต้มหนึ่งสี่สาม แล้วก็งวดนี้อาจารย์ก็ว่าถ้าถึงเวลาปุ๊บก็จะเขียนให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกคน อ่าจะเขียนให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนแล้วก็นัด YouTube ว่าอาจารย์ได้แล้วนะ อ่าวันที่เท่านี้เท่านี้นะ ก็ให้มารับเลขจากอาจารย์ อ่ารวมกันเลยทีเดียว
อาจจะอาจจะเป็นเลขซองอาจารย์เขียนใส่ซองไว้
อาจจะเป็นเลขเขียนใส่ซองไว้แล้วก็ถึงวันเวลาปุ๊บเปิดปุ๊บขึ้นมา
ครับ เปิดปุ๊บขึ้นมา
อ่า
เลขซอง
เปิดปุ๊บขึ้นมาเลขซอง
ครับ
อืม
ดูพร้อมกันนะ
ก็อย่าไปเศร้าใจอย่าไปเสียใจ งวดที่ผ่านมาอาจารย์ก็ถือว่าให้เด่นหลักสี่
ครับ
สี่ปักหลักสิบอาจารย์ให้สี่สอง ถ้าเป็นแต้มหนึ่งก็อย่าไปเสียใจถ้าไม่ได้อะไรก็แล้วก็อย่าไปเสียใจเพราะว่ามัน ก็มีทั้งได้และไม่ได้ ในส่วนนี้เราก็ต้องเตรียมใจไว้เรื่องของการที่เราเสี่ยงดวงเนาะ ใช่ไหม
ไม่มีเสมอครับอาจารย์
ครับ
ไม่มีเสมอ
ไม่แพ้ก็ชนะ
ไม่แพ้ก็ชนะ
เมื่อกี้
แล้วก็
อาจารย์ได้จุดธูปไว้หรือเปล่า
จุดจุดไว้ลูก
มาแล้ว
มีสี่ไหม
มีครับอาจารย์
มีแล้วครับสามด้วย
สี่สามครับอาจารย์
สี่สาม
เอา
น่าจะเป็นงวดที่แล้วนี่
อาจารย์บอกว่ามีสี่ก่อนจุด
เออสี่สาม
ค่ะก่อนจุดอาจารย์บอกมีสี่
สี่สามสอง
สี่สามสองเนาะ
เออ
มีสี่
สี่สามสอง
สี่สามสอง
มาตอนเล็กครับ
จ้ะ
ขึ้นแล้วยัง
ขึ้น
ๆ
คืออะไรครับ
แล้วค่ะ
ขึ้นแล้วครับ
สองสามสี่สี่
หมดไวจัง
ทำไมเร็วแท้
สามสี่สองเดี๋ยว อืม
มาไวมากเลขอาจารย์มาไว
เนาะก่อนจุดอาจารย์บอกว่าเลขจะต้องมีสี่
ใช่
เพื่อน
มีจริงๆด้วย
วันอาจารย์จุดเนาะใช่ไหม
เพื่อนบ้านวันนี้ต้องตามรัฐบาลมาแน่
ก็ ก็เหมือน ก็เหมือนบ่าวคามาทำคลิปอาจารย์วันนั้น แล้วกองฉลากพัด ถามว่าเลขตัวสุดท้ายจะเป็นเลขอะไร
แปด
เลขแปด
อาจารย์บอกกองฉลากพัดว่าจะเป็นเลขแปด
ตรงเป๊ะ
ปรากฏว่าเลขที่อาจารย์จุดวันนั้น
แปดสุดท้ายครับ
เลขแปด อยู่ท้ายจริงๆด้วย
แปดตัวท้าย
ครับ
ครับ
ค่ะ
โดยที่อาจารย์ไม่ต้องไปดู <laughs> เลย
ค่ะ
แต่ก็อาจารย์งวดนี้อาจารย์ก็ไม่เป็นไร ถ้าเกิดออกสี่สองนี่ก็สงสัยอาจารย์จะไม่ได้พักผ่อน แต่ก็งวดต่อไปนี่อาจารย์คิดว่าเป็นเลขสัญจรเนาะอาจารย์ก็จะทำให้ดีที่สุด แล้วก็มอบให้ลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์
เลขที่จุดวันนี้ในต้นโพอาจารย์สามารถเป็นเลข ใหญ่ก็ได้เนาะ
ก็เป็นเลขอะไรก็ได้
ครับแต่ว่าเบื้องต้นให้ไปเที่ยวก่อน
เพื่อเป็นแนวทางเนาะ
เพื่อเป็นทุนก่อน
ทุน
อ่าเป็นทุน
เป็นเป็นทุนก่อน
หาค่าปลาทูก่อน
หาค่าประตู
ครับ
แต่ก็ไม่เป็นไรสำหรับใครที่ ใครที่รอหวยอาจารย์งวดนี้ ก็อาจารย์ก็จะนัด YouTube มาลงให้ทีเดียวแต่อาจารย์จะไม่บอกว่าให้วันไหนถ้าอาจารย์พร้อมวันไหนปุ๊บ ก็จะปล่อยให้เลย
ครับไม่ต้องไม่เร่งอาจารย์
ไม่ต้องเร่งอาจารย์
ถ้ากำหนดมันจะ
แล้วก็ลูกศิษย์คนไหนที่จะมาหาอาจารย์ได้ก็เดินทางมาได้เหมือนเดิม ที่เคยมา ถ้าอาจารย์ใจดีก็จะแอบเขียนให้
อืม ใครมาก่อนได้ก่อน
มันอยู่ที่ใจดีนะอาจารย์นะ
อ่าเขียนให้
เพราะว่าถ้า
<laughs> ก็เราอย่าไปเศร้าใจนาน ทุกข์อยู่ได้ไม่นานสุขอยู่ได้ไม่นานสักวันมันก็ต้องดีเอง
ค่ะ
ครับ
และที่สำคัญเลยต้องเล่นอย่างมีสติ
ครับ
เนาะเราต้องมีสติถ้าไม่มีสติไม่ได้
ค่ะ
มัน ก็เหมือนกับนี่เราจะเหมือนกับว่าเราอย่าปล่อยตัวปล่อยกายปล่อย หลงไปกับมันเพราะว่าเราต้องยึดไว้ว่าเราต้องมีสติ
เผื่อ
เล่นต้องรู้จักเสีย
เผื่อเผื่อใจไว้ด้วยเนาะ
เผื่อใจไว้ด้วยอย่าคิดว่ามันต้องมาอย่างเดียว อาจารย์ให้หวยอาจารย์จะไม่เคยพูดว่าล้านเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวมันจะบอกว่าเลขที่เขียนไว้เนาะ
เรียกทูปอะไรก็ได้
ตัวนี้เป็นเลขธูปที่อาจารย์มาจุดแก้บนแล้วก็ อ่าเลขฝาเอ็มร้อยเราก็เขียนฝากแนวทางรายวัน
ฝากเอ็มร้อยครับ
ครับ
แล้วก็หวยลาวไปเนาะ
ครับผม
อ่า เป็นแนวทางรายวัน
เป็นแนวทางเด้อ เอฟ ซี อ่ะ